สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ เอ็น วี Channel วันนี้นะคะเราจะมาสอบถามความคิดเห็นของนักเรียนโรงเรียนวัดนิเวศธรรมารามเกี่ยวกับคำว่าประชาธิปไตยคืออะไร พร้อมแล้วไปกันเลย น้องไตน้องไตประชาธิปไตยในความคิดเห็นของน้องไตคืออะไรคะ
ผมคิดว่าประชาธิปไตยคือคือการยอมรับเสียงข้างมากครับ
ออมแอมครับประชาธิปไตยในความคิดเห็นของออมแอมคืออะไรคะ
การที่ทุกคนมีสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นค่ะ
น้องโก้น้องโก้ประชาธิปไตยในความคิดเห็นของน้องโก้คืออะไรคะ
เอิมเอิมคือการที่ทุกคนได้รับโอกาสที่เท่าเทียมกันครับ
ไปคนต่อไปกันเลยค่ะ พิมพ์พิมพ์ประชาธิปไตยในความคิดเห็นของพิมพ์คืออะไรคะ
ประชาธิปไตยเหรอ เป็นระบอบการปกครองที่อำนาจประชาธิปไตยเป็นของประชาชน ประชาชนมีสิทธิและเสรีภาพ
ไปคนต่อไปกันเลยค่ะ น้องกีนน้องกีนประชาธิปไตยในความคิดเห็นของน้องกีนคืออะไรคะ
การเลือกตั้งค่ะ
ไปคนต่อไปกันเลยค่ะ พี่กรณ์พี่กรณ์ประชาธิปไตยในความคิดเห็นของพี่กรณ์คืออะไรคะ
การมีความเสมอภาคกันครับ และมีสิทธิเสรีภาพเท่ากันตามที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ
จากการสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับประชาธิปไตยนั้นแท้จริงแล้วประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่แค่การเลือกตั้งสภานักเรียนในโรงเรียนเท่านั้นยังรวมถึงหลักความเสมอภาคการที่นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพโดยทางโรงเรียนคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลหลักเสรีภาพทุกคนในสังคมไทยได้รับเสรีภาพไม่ว่าจะเป็นการพูดการแสดงความคิดเห็นการนับถือศาสนา และสุดท้ายความเป็นพลเมืองดีคือการที่เรามีจิตสาธารณะมีความรับผิดชอบต่อสังคมสรุปประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองที่อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนประชาชนมีสิทธิเสรีภาพโดยสิ่งที่อยู่คู่กับประชาธิปไตยของประเทศไทยคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาธิปไตยเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นได้ครับขอบคุณครับ